สวัสดีครับ ก็วันนี้ก็มาเจอกันอีกแล้วนะครับ ก็อยู่ในเนื้อหาในส่วนของ PHP MySQL Connect นะครับ ซึ่งก็คือ MySQLi นะครับ ไม่ใช่ฟังก์ชันใหม่เนาะมีมาตั้งแต่ 4.1.13 เป็นต้นไปนะครับ ก็ปีนี้ 2024 นะครับ ก็เกือบ 20 ปีละนะเป็นฟังก์ชันที่ถูกออกแบบมาไว้ติดต่อกับ Database นะครับของ MySQL โดยเฉพาะ ซึ่งจะมาทำหน้าที่ทดแทน ฟังก์ชันเดิมอย่าง MySQL นะครับ เหตุผลหลักก็คือฟังก์ชันของ MySQL นะครับ ธรรมดาจะถูก deprecate นะครับ ในเร็ววันมันค่อนข้างจะโบราณและมีช่องโหว่ที่ค่อนข้างมากนะครับ หมายถึงครับผู้เขียนเขียนแล้วผู้ใช้มักจะทำช่องโหว่ไว้นะครับ ฉะนั้น MySQLi เป็นฟังก์ชันปัจจุบันที่กำลังถูกแทน MySQL นะครับ มันถูกออกแบบมาให้ทำงานได้ดีกว่าเดิมนะครับทำงานได้เร็วเพิ่มขึ้นนะครับ และที่สำคัญนะปลอดภัยกว่ารูปแบบเดิมนะครับ แล้วก็มีประโยชน์อื่นเช่นรองรับแนวคิดแบบ OOP นะครับ การเขียนในรูปแบบของ Parameter Query แล้วก็ Prepare Statement นะครับ ที่จะปิดช่องโหว่ของการเกิดข้อผิดพลาดในการ query นะครับ ที่เกิดจากการรับค่าในรูปแบบต่างๆรวมทั้งป้องกันการแฮกนะครับ ผ่านพวก SQL injection ได้นะครับ ตัวอย่างของการเขียนฟังก์ชันของ MySQL นะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ มี server name นะครับ user นะครับ password แล้วก็ db name นะครับ แล้วก็เขียน mysqli connect นะครับ แล้วก็ใส่ parameter เข้าไปนะครับ 4 parameter ในตัวแปร con นะครับเนาะเรามา connect เสร็จนะครับ ก็จะทำการเช็คว่า connect มีข้อผิดพลาดอะไรไหมนะครับ ถ้ามีข้อผิดพลาดก็แสดง error ด้วย mysqli connect error นะครับ ถ้าไม่มีอะไรก็ connect โอเคนะครับ เรียบร้อยดี แล้วก็สุดท้ายก็อย่าลืมปิด MySQL close ก็คือปิดการ connect กับฐานข้อมูลด้วยนะครับ เอาละก็อันนี้เป็น connect MySQL เบื้องต้นนะครับ แต่สำหรับวันนี้ผมจะมานำเสนอในรูปแบบการเขียน mysqli connect database ในรูปแบบของ class PHP เนาะอาจจะเป็นรูปแบบพื้นฐานนะครับ ไม่ซับซ้อนอะไรมากเนาะเบื้องต้นเรามาดูกันเลยนะครับ ไปดูโค้ดกันเลยนะครับ เบื้องต้นก็สร้าง ไฟล์ขึ้นมาก่อนหนึ่งไฟล์เป็นไฟล์ index นะครับ แล้วก็ รันไว้ โอเค ไม่มีอะไร จากนั้นผมก็จะสร้างไฟล์ใหม่ขึ้นมานะครับ เป็น mysqli database.php นะครับ ทีนี้ก็ใส่ syntax php เข้าไป จากนั้นผมก็จะใส่ชื่อ ก็ทำเป็นคลาสนะครับผมปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บ จากนั้นผมก็จะสร้าง ตัวแปรของคลาสนะครับมา เพื่อใช้ในการ connect MySQLi เนาะ โอเคครับ มาลองดูกันนะครับ ฐานข้อมูล เป็น CMU test นะ ตัว test นะ จากนั้นนะครับผมก็จะสร้างฟังก์ชันในคลาสนะครับ open นะครับ แล้วผมก็จะทำ ฟังก์ชัน open แล้วก็ close นะครับ จากนั้นผมก็จะใส่ try catch exception e echo ครับ อันนี้ขออนุญาตนะครับ มันมี ไว้อยู่แล้ว ก็ ปึ๊บ แล้วก็ dot e get message แบบนี้นะครับ ข้างล่างเลย นะครับ แบบนี้ แล้วก็ผมก็จะสร้าง ฟังก์ชันเบื้องต้นแล้วกัน แบบนี้ อันนี้นะครับเมื่อกี้ผมเห็นใน ตรงนี้ก็จะก๊อปมันเลยนะครับตรงนี้ copy ใส่เปรึบ เสร็จแล้วนะครับผมก็จะไปที่ learn con สร้างตัวแปร connect ขึ้นมานะครับ con นะครับเท่ากับ mysqli connect ใส่พารามิเตอร์กันนะครับ server username password นะครับ database นะครับ เสร็จแล้วก็ใส่นะครับ เช็ค error สักนิดนึงนะครับ or die เมื่อคำสั่งนะครับ or die กับ ก็ใส่ mysqli connect error นะครับ ต่อ string ด้วย mysqli connect error ประมาณนี้นะครับ พอ connect เสร็จแล้วปุ๊บ ผมก็จะมาเซต character ต่อนะครับ set char set นะครับ โดยตัวแปร connect นะครับ ไปกับตัวแปร char tf นะครับ แล้วก็ ใส่ or ได้นะครับ แต่นี้เป็น MySQL char set error นะครับ แล้วตรงนี้ใส่เป็น MySQL error นะครับ แล้วก็ใส่ตัวแปร con เข้าไป แบบนี้ประมาณนี้นะครับ ต่อไปก็จะเป็น MySQL query นะครับ ก็ใส่ตัวแปร connect เข้าไปนะครับ แล้วก็ต่อด้วย string set ก็ใส่ตามนี้เลยนะครับ set ตึ๊บ เท่ากับ ตึ๊บแล้วก็ใส่ this utf 8แบบนี้นะครับ ก็ใส่ order เข้าไปเหมือนเดิมเพื่อเช็คว่ามันทำงานได้ไหมนะครับ mysqli error หรือเปล่านะครับก็ใช้ คำสั่ง mysqli error แล้วก็ใส่ตัวแปร connect เข้าไปประมาณนี้นะครับ ทีนี้ มาดูในส่วนของ method close นะครับ ก็ใช้คำสั่ง mysqli close นะครับ ใส่ตัวแปร connect เข้ามานะครับ อย่าลืม argument ด้วยนะครับ ตัวแปร connect เข้ามาปึ๊บ ประมาณนี้ เสร็จแล้วมาดูไฟล์ index นะครับ Index นะครับ ลอง refresh ดูว่าอยู่หน้านี้จริงไหมนะครับ โอเค จากนั้นผมก็จะ require นะครับ ไฟล์ class ของ PHP MySQL database เข้ามานะครับ แล้วจากนั้นผมก็จะ i เท่ากับ ปึ๊บเท่ากับ new ปึ๊บปึ๊บนะครับ แบบนี้นะครับ จากนั้นนะครับ สร้างตัวแปร connect ขึ้นมานะครับ แล้วก็ตามด้วย เรียกใช้ my object open แบบนี้นะครับ จากนั้นก็จะ ตรงนี้ครับผมก็จะปิด ด้วย จริงๆ น่าจะต้องเป็นอย่างนี้นะครับ แล้วก็ close แบบนี้ ใช่ไหมเอ่ย อ๋อ อย่าลืมส่ง con เข้าไปนะครับ ส่ง connector con เข้าไปปุ๊บมาดูกัน ทำไม connect PHP network 18 18 คือบรรทัดนี้นะครับ localhost เขียนถูกไหมนะครับ ลองเช็คดูนะครับ syntax ถูกหรือเปล่า 32 นะครับ ผมไม่แน่ใจว่าจะต้องใช้ this หรือเปล่า โอเค เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็จะไม่มีพารามิเตอร์แล้วนะครับ เบื้องต้นก็การเขียน mysqli connect นะครับ ก็จะมีประมาณนี้นะครับ ผมก็ apply มาจาก ตรงนี้อีกทีนึงนะครับ ผมก็จะสร้างคลาสขึ้นมานะครับ แล้วก็ สร้างตัวแปรของคลาสนะครับ เนาะก็มี 1 2 3 4 5 6 นะครับ 7 ตัวแปรนะครับ จากนั้นก็สร้าง method ขึ้นมา 2 method หลักๆนะครับ โดย Open ก็จะเป็น MySQL Connect นะครับ ก็จะใช้ตัวแปร server นะครับ username password อะไรนะครับ database ก้อนไหนนะครับ ก็มีการเช็คว่า connect โอเคไหมนะครับ ก็มีการ connect error ออกมาดู ถ้า ไม่มีอะไรก็ ผ่านไปทำบรรทัดถัดไปนะครับ set charset นะครับเป็น UTF-8 เนาะ โอเค or die ออกมานะครับ ว่าโอเคไหม ถ้าโอเคก็บรรทัดต่อไป query นะครับ set collection connect เป็น UTF-8 เหมือนกันนะครับ โอเค ถ้า connect แล้วไม่มีอะไรก็ สามารถที่จะนำไปใช้งานได้เลยนะครับ ก็เบื้องต้น การเขียน class mysqli connect นะครับ ก็มีเนื้อหาประมาณนี้นะครับ ก็หวังว่ามันจะเป็นประโยชน์ แล้วก็หวังว่าทุกคนจะนำไปประยุกต์ใช้ในงานของตัวเองเนาะ ก็สำหรับวันนี้ก็ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะ ก็สำหรับวันนี้ขอบคุณครับ สวัสดีครับ